ฮัลโหลฮัลโหล เสียงอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะพอดีเพิ่งตื่น และใช่ตอนนี้เวลา 01:30 แล้วหนูเข้านอนตอน 4 ทุ่ม คำถามคือทำไมครูนอนไปแค่ ประมาณแค่3 ชั่วโมง เราจะมาให้คำตอบตรงที่ว่า นิทาน <laughs> นิทาน โอ้โหเรื่องที่นิทานมาเล่าแล้วเนี่ย เมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆเลยขนลุกขึ้นหาย และเราเข้าอยู่กันกับโปรแกรมใหม่นะที่ เรายังไม่ใหญ่หรอกหนูฝึกใช้มานานแล้ว โดย <coughs> คุณจะทำอะไรวะ อ๋อใช่ใช่ใช่คุณ <laughs> อะไรวะเนี่ยระบบลูกแก้วไอ้ห่าคุณเล่านิทานโอ้ย โดยเผื่อใครไม่เข้าใจนะนิทานเนี่ยจะเป็น เรื่องเล่าเกี่ยวกับความฝันที่หนูฝันเห็น ที่มันจะเป็น dream อ่ะเป็น dream เป็นความฝันหนูเขาไม่ให้มายังไงกัน เอาเป็นว่าเป็นความฝันหลังที่หนูนอนหลับไปแล้วอ่ะ แล้วก็ฝันเห็น แล้วพอหนูตื่นขึ้นมาแล้วหนูพอจำได้แล้วแบบมันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็จะเอามาเล่าให้ฟังกัน โดย ฝันเนี่ยมันเริ่มต้นจากที่ว่า ตัวหนูมันเป็นตัวหนูจริงๆเลยนะ ไม่ใช่หนูไปสิงร่างใคร ก็คือ หนูพบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่ดาดฟ้าแห่งหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะเป็นอิสระแล้วหนู จำได้แม่นมากๆเลยก็คือ มันเป็นดาดฟ้าที่เป็นโดมอ่ะ คุณ เดี๋ยวว่าให้ดู คุณเคยเห็นพวกโดมพฤกษาไหม มันเป็นลักษณะนั้นอ่ะ อันนี้มันเป็นตู้ไอ้พวกที่แบบเอาไว้ขึ้นลงบันไดอ่ะทางเข้าทางออก แล้วก็มีพวกต้นไม้ พวกต้นไม้ให้อยู่แถบๆนี้ เฮ้ยทำไมปากกามัน แป๊บนึงนะผมจำไม่ได้ว่าอันไหนที่มันเป็นสีวะ วอเตอร์เหรอ อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่มันนี้ก่อน หมดเรียนรู้ อ๋อแล้วเรียกไว้ทำอะไรเนี่ยทำไมมันอ๋ออ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ อะไรค่ะโหมันหมดเรียนรู้ตอนที่แบบว่าจะมาเล่านิทานเนี่ยนะเปรต เฮ้ย ทำไมไม่ทำอ่ะ ตอนนี้มาทำอะไรอ๋ออ๋อ อ๋องง อ๋อ โอเคเดี๋ยวละ โอเคโอเคโอเค อ๋อโอเค โอเคโอเคเรียนแบบใช้ของจริงละมาเรามาต่อกัน เอ๊ะมันทำมีหัวของมีอยู่ด้วยว่ะของมีมันอันไหนวะจำไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อเนี่ยของมีของละ มาละว่าใหม่ว่าใหม่ มันไม่หนาเลยวะ เออต้องหนาหนานี้ เฮ้ยมันโกงมาก เอ้ยมันคิดว่าได้ทำไมคราวนี้ว่าไม่ได้แล้ววะ ไม่ใช่ มันเขียนได้แล้ว อ่ะประมาณนี้ นี่มันเป็นนมอย่างนี้ แล้วก็ นี่ มันเป็น ต้นไม้ ต้นไม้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 หลายๆต้น แล้วตรงนี้ครับเป็นสวน วาดแค่วาดแบบคร่าวๆให้เห็นภาพนะ จริงๆมันมีหลายต้นอะมันไม่ใช่สองต้นอะที่เราภาพสวนเรือสตกอะ ประมาณนั้น อันนี้คือมุมมองจากที่หนูคิดว่าเป็นมุมมองจากด้านนอกนะที่มองเข้ามาทางดาดฟ้าเนี่ยก็ไม่ดาดฟ้านะ พอรู้เลยหัวแตกมากค่ะ ตัวนี้คือมุมมองจากข้างในที่หนูเห็นมันสวยมาก ก็คือมันเป็นเส้นแบบ ไอ้ขนานกันอะ แต่ว่าอย่างเงี้ยเป็นเส้นแบบ เป็นอย่างเงี้ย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  มีขนานกันเป็นวงกลมอะ เป็นทรงกลมไม่ใช่วงกลมเป็นทรงกลม ไอ้ที่เส้นขนานเนี่ยแต่ละเส้นอ่ะเขาจะมีแผ่นกระจกแปะเอาไว้อยู่ อ่ะเห็นภาพไหม มันจะเป็นเส้นอย่างนี้ แล้วตรงเนี้ยมันก็เป็นอย่างนี้ อ่ะประมาณเนี้ยแหละ คือจริงๆมันสวยกว่านี้เยอะเลยแต่กูวันเทียนอ่ะฝีมือในการวาดคือห่วยแตกมาก <coughs> ซึ่งมันในนั้นอ่ะมันก็ให้มี หนู มันเป็นสีฟ้าและฉันชอบสีฟ้า วงกลมมา ทำไมเป็นเหลี่ยมวะ มันเป็นเหลี่ยมวะ โอ้ย โอ้ยผมเนี่ย อ่ะ เจ้าหนู อ่า ว่าตรงนี้ยังไงนะอ๋อใช่ ต้องไป อันนี้ไม่ใช่นี่ เอาละหมดยังรู้เยอะ ไม่ใช่เทคนี่ เทียนอยู่ไหนอะ เทียนอยู่ไหนอะ ยูนิตไม่ใช่เอ๊ะ เฮียไม่ได้ใช้ไม่ได้จับนานแล้วแบบมัน ก็หมกล้วนแก้วจำเฮียอะไรไม่เฮียอะไรเปลี่ยนเลย เฮ้ยมันบอกหน้านี้ยังไงนะ ไม่ใช่ เล่นไม่ได้ พลาดหนักมากเลย ฮะ อืมที่มันไปไหนอ่ะ โอ้ใช่เลยเนี่ย โอเคค่ะผมจำเรื่องกลับมาแล้วโอเคโอเคโอเค ก็ถ้าใครเห็นแล้วหงุดหงิดก็ขออภัยด้วยนะ ตอนนี้มันไม่ได้จับนานจริงๆมันก็เลยหลงลืมบ้าง อ่ะ อ่ะ เพิ่มหู ก็ยังแม่งไม่เอาอะไรเนี่ยหูวาดเองก็ได้แหม เราแบบเล่นแม่งโคตรเล็กเลย เออยังได้แค่เนี้ย มอเตอร์ไหมอะถ้างั้นลองมอเตอร์ดู เออมอเตอร์เนี่ยใหญ่ๆเห็นชัดนี่ อ่ะหนูให้อยู่ มันมีหนูพูดถึงหูว่าถึงไหนแล้ว แต่ไม่รู้สึกหูเลยนะเดินไปก่อนเนี่ย อันนั้นยังได้ออกว่าเออนี่คือหนูนะ แล้วก็ถ้ามีคนนึง เขา ทีมสีของเสื้อที่เขาใส่เป็นสีเทา เป็นผู้ชายหัวโล้น หัวโล้นแบบหัวโล้นอ่ะคือ พระเลยอ่ะ ใส่ชุดสีเทา เลยคือเราเข้าอยู่ภายในที่ เนี่ยอยู่ภายตรงเนี้ย แถวนี้ นี่ นั่งอยู่ริม เขาเรียกว่าอะไรนะ พุ่มอ่ะพวกพุ่มไม้นั่งอยู่ริมพุ่มไม้ เผื่อว่ามันทำมีฟุตบาทขึ้นมา น่าเห็นน่าจะเคยเห็นนะพวกฟุตบาทนะตามพุ่มไม้อ่ะที่มันเป็น ลักษณะอย่างเงี้ย ที่มันขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเขาจะมีพุ่มไม้ อยู่ตรงนี้ สภาพที่นั่งกันก็จะประมาณ เนี่ยนั่งกันอย่างเงี้ย ก็นั่งคุยกัน เหมือนว่าเขาจะมา <coughs> เป็นเหี้ยอะไรเขาเนี่ย เหมือนว่าเขาจะมาปรึกษาปัญหาชีวิต แบบมั้งนะ เลยเหมือนเขามีปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองซึ่งใช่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 โอ้ยลืมมันได้ไงเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลย คือคนคนเนี่ยเขาพิการ นะ พิการข้างไหนวะ อันนี้ซ้ายเอ้ยไม่อันนี้ขวาเรา อันนี้ซ้ายเราอีเหี้ยลงพิษ เอ้ยอันไหนซ้ายอันไหนขวาวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวถ้ามองจากมุมนี้ก็ อันนี้ซ้ายใช่ใช่อันนี้ซ้ายอันนี้ซ้าย อันนี้ขวา เอ้ยอย่างนี้ซ้ายอันนี้ขวา คืออันนี้คือเราสามารถทางนี้ใช่ใช่ อันนี้ซ้ายถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> เอออันนี้ซ้ายถูกแล้วถูกแล้วอันนี้ขวาถูกแล้วโอเค ถ้างั้นจากข้อมูลของมุมนี้ ฝั่งที่นวลโทษทับพินฝั่งนี้ เขานวดซ้ายหรือนวดขวา เขานวดขวาใช่เขานวดขวา ใช่ใช่ใช่อย่างนี้อย่างนี้ เป็นผู้ชายหัวโล้นที่ หันขวานวด ใช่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 แหละใช่แหละ เออมึงจะมาสมองลงแก้วเขาผักลงทิพย์ไม่ได้นะไอ้แสบ สายฟ้ากินน้ำแม่นี่ โอ้ย sorry ก็คือ ผู้ชายหัวโล้นตรงนี้ ที่ใส่เสื้อชุดสีเทา เขามาปรึกษาปัญหาชีวิตอะไรสักอย่างที่หนูจำเนื้อหาไม่ค่อยได้แล้ว แต่ได้ปัญหาของที่เขา แขนด้วยน่ะมั้งนะไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ซึ่งมันค่อนข้างในฝันมันค่อนข้างยาวนะที่มาเล่าปรึกษาปัญหาชีวิตฉันเนี่ยแล้วกูกดอ่านยังไงโอเคกดอ่านแล้ว <laughs> มันรู้เองอ่ะมันกลัวถ้าบอกนกแก้วหรือกดอ่านเหรอ ซึ่งมันจะมีประโยชน์หนึ่งหนูค่อนข้างที่จะประทับใจ ในตัวของหนูเองเลยนะ <laughs> ในตัวของหนูเองเลยว่าตอนที่ลาจากเนี่ยตอนที่เขาจะ กลับลงไปข้างล่างเนี่ย หนูได้พูดประโยคหนึ่งขึ้นมา ก็คือ เหมือนแบบว่าเราปรับทุกข์กันเสร็จแล้วแล้วชายคนเนี่ยเขาก็ แบบว่าเหมือนเห็นแสงสว่างหรืออะไรทั้งอย่างเนี่ยที่แบบว่าทำให้เขาลุกขึ้นเดินหาต่อไปได้แหละ ก็ เขาก็เลยเดินออกไปลงไปที่ เดินออกไปจากดาดฟ้าเนี่ย แล้วมีประโยชน์หนึ่งที่หนูพูดกับตัวเองในใจว่า อะไรกัน ก็ มองเห็นชัดแจ่มแจ้งเลยไม่ใช่ยังไงกัน เอ๊ะทำไมผมพูดอย่างนั้นวะ ประทับใจอยู่นะว่าตัวเองคิดอย่างนั้นอะแต่ไม่เคยคิดอย่างนั้นวะ อ๋อใช่ ใช่ใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือคนคนเนี้ยเขารักษาคาแขนด้วยแล้วเนี่ยเขาตาบอดใช่ใช่ใช่เขาตาบอด นึกออกค่อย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 ๆแบบนึกขึ้นมาได้ทีละเรื่องทีละเรื่องว่าสมองแค่ไหน ใช่เขาตาบอด เขาได้แต่จากที่เขาเดินลงไปก็เดินตามเขาลงไปก็คือจะลงไปจากดาดฟ้านี้ ก็ตัดมาที่ตรงนี้จะมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง เอาสีแรงไปเลยร้อนแรงขนาดมึงไอ้เหี้ย มีตัวละครขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง โดยเขาอยากมาปรากฏตัวอยู่ที่ ทาง อย่างนี้ทางเข้าออกของตึกตึกนี้ เนี่ยภาพเป็น นี่ เป็นตึกนะ อันนี้คือประตูตึกนะอันนี้คือประตูแล้ว หนู ก็ อยู่ข้างบน ตรงนี้เป็นบันได ทำไมมันเอียงวะ ไอ้เชี่ยเนี่ยอยู่ตรงหน้าประตู แล้ว เขาก็กำลังเดินลงมา เห็นภาพแล้วนะอันนี้คือภาพสับลมผูกนะ ซึ่งไอ้เชี่ยเนี่ย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะมันถึงได้กลายเป็นคนมาส่งพัสดุหรือส่งของให้อย่างนี้แหละ แล้วเขากำลังเลือกหาคนคนนี้อยู่ ซึ่งพอของคนนี้มาเปิดกันและมาคุยกันปุ๊บ นี่ตรงนี้นะย้ายมาอยู่ตรงนี้ มาคุยกัน สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือหนูเดินลงมา เดินลงมาหนูเห็นมาแล้วแหละหนูเห็นมาแล้วคือสายตาของหนูเนี่ยเฮ้ย สายตาของหนูนะต้องมองมาที่มันแล้วเห็นแล้วแหละว่ามันอยู่ตรงเนี้ยคือเขาแบบไม่สนใจเท่าไหร่เขาเดินของหนูต่อไป ลงไป ผ่านหลังของคนคนนี้ไป ซึ่งไอ้ระหว่างที่เดินผ่านหลังมาอยู่เนี่ย มันก็เสือกมือมามองเห็นหนูด้วยสัตว์ ตานี่แล้วมืออ่ะ สายตามันอันนี้คือที่ไม่ใช่คือสายตานะ คือหนูเขาไม่แคร์หนูเขาเดินของหนูออกไป แล้ว ตอนที่เขาอยู่ทางนี้ ไอ้เชี่ยเนี่ย หนูไม่บอกหนูว่าเดี๋ยวเขาบอกที่หลังว่ามันคือใครแต่หนูเขาบอกเขาว่าจากที่คอมมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไอ้เชี่ยเนี่ยหลังจากมันทำธุระส่งค่าหนูครับให้ทางคนนี้เสร็จแล้วนะทำอะไรเสร็จแล้วนะ มันก็เก็บของของมันเนี่ย แล้วก็ วิ่งมา ผมวิ่งมาหาหนู นี่ ไม่มากอันนี้คือ มุมมองนะมุมมองของหนูนะด้านหน้าของหนูนะ นี่ นี่ ตัวนี้คือมันจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือพัสดุ หลวงพี่ใครอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หลวงพี่นะไม่ใช่หลวงพี่แต่หัวร้อนเลยไม่ใช่ว่าหลวงพี่ เสร็จสับของมันเสร็จปุ๊บ มันจะวิ่งมา หนูตกใจมากว่าเฮ้ยมันวิ่งไปทำไม หนูก็เลยวิ่งหนี แล้วมันก็วิ่งตาม คิดคอมไม่ไหนสัตว์ แล้ว ด้วยความที่เป็นความฝันครับ ด้วยความที่เป็นความฝันก็คือ เราอ่ะทำไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่เวลาฝันอ่ะ คิดกันอยู่นะหนูก็เลยวิ่งช้ากว่ามันเพราะที่ผ่านมามันไม่ใช่เพราะมันหนูวิ่งเร็วกว่ามันอยู่แล้วแหละมาราธอนอยู่แล้วหนูอ่ะ มันก็เลยตามหนูทัน ภาพที่เกิดขึ้นก็คือ มันเข้ามา ภาพที่เกิดขึ้นก็คือหนูอ่ะ รู้แล้วแหละว่าเอ้ยมันตามทันแน่ๆหนูก็เลยหันหลังกลับไป เอามือ กางข้ามญาติออกมา มันก็ เอามือมาพยายามจะคว้าหนูเอาไว้ ผลก็คือ เราอยู่สภาพนี้ครับ คุณคิดภาพฉากในบางอย่างที่แบบเอามือของที่ทั้งสองคนอะเอามือมาผสมกันอะแล้วสู้แรงกันอยู่อะ ซึ่งหนูเขาบอกเลยว่านี่คือเรื่องปกติระหว่างหนูกับมันมากๆแล้วในฝันเฮียเนี่ยไอ้เฮียเนี่ยแม่งคือแบบมันทุกประการ แต่ ปัญหาคืออะไรรู้ไหมปัญหาคือมันอยู่ในฝันเว้ยซึ่งในฝันอะอย่างที่บอกคือแรงหนูมันแรงเรามันน้อยกว่าปกติทำให้หนูสู้แรงมันไม่ได้ ซึ่งพอถึงสู้แรงมันได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าเวลาวิวาทกันด้วยกำลังเนี่ยหนูชนะเสมอเว้ยแต่ ครั้งเนี่ยแพ้ แล้ววิวาทกันท่าไหนไม่รู้อ่ะถนนล้ม แล้วหนูเขาอยู่ทำเดี๋ยวหนูเขาล้ม อ่ะ อันนี้คือมือกับแขนนะอ่ะหนูล้มไปแล้ว แล้ว มันก็คล่อมหนูอยู่ ช็อกมาก อยู่สภาพเนี่ย กูช็อกมาก จากนั้นอะไรรู้ไหมจากนั้นเอาไหม ที่นี่โนโต๊ะเลยสัส มันมีเอฟเฟกต์อะไรทั้งอย่างที่แบบ เป็นสีลุ้งเป็นอะไรไม่รู้อ่ะที่ทำภาพแบบว่า love comedy อ่ะ ที่ตัวเอกมันจะกดตัวที่มันตัวเอกมันจะเกิดอุบัติเหตุกดตัวนางเอกลงไปกับพื้นอ่ะแต่สภาพเนี่ยไม่ใช่เลยค่ะทำไมไม่คู่กับมันวะแล้วหนูก็แบบ ขนลุกมากไอ้เหี้ยทะลุเรื่องขึ้นมาตื่นขึ้นมาเลยอ่ะ คือเดี๋ยวไม่เป็นกับมันวะคือใครข้างในที่ไม่ใช่มันป่ะ ขนลุกไอ้เหี้ย ซึ่งบุคคลคนนี้นะครับ ก็คือไม่ใช่ใครอื่นเลย สหาย ไม่เก่าเท่าไหร่แต่เขาเป็นสหายเก่าระดับหนึ่งรู้จักกันมาตั้งแต่ม.ต้นเป็นคู่จัดคู่ วิวาทกัน ตั้งแต่ม.2 เกิดมาขนาดเนี้ยใครที่รู้จักหนูนะก็น่าพอรู้แหละว่ามันคือใคร คนคนนี้นะครับมีชื่อว่าจ๊อบเป็นผู้ชาย รู้จักกันตอนม.2มันคือเอเด็กเชี่ยที่ชอบมาบูลลี่หนู ซึ่งส่วนมากเขาทำบูลลี่กันด้วยทางวาจาไม่ค่อยทำไปถึงขั้นใช้ทำลายกันเท่าไหร่ แล้วก็เวลาถึงขั้นที่แบบมีว่ากันเนี่ย หนูก็มักจะเป็นฝ่ายที่ชนะมาเสมอเสมอเพราะถึงแม้ว่าเรื่องแรงเนี่ยหนูจะสู้มันไม่ได้เพราะว่าถึงมันตัวใหญ่กว่าหนูนิดนึงแล้วก็มีความเป็นแมนค่อนข้างสูง แล้วหนูเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ามีความเป็นโจเนี่ย ค่อนข้างเยอะ มีความเป็นสาวน้อยค่อนข้างเยอะก็เลยเรื่องปะทะแรงเนี่ยยังไงก็สู้มันไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าหนูให้มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าประสบการณ์ในการวิวาท ว่าง่ายๆก็คือ เห็นเงียบๆเรียบร้อยอย่างนี้แต่เขาใส่เหนียวได้หมดนะครับ <laughs> ว่าอย่างนั้น แล้วเวลาวิวาทเนี่ยหนูก็เลยเป็นฝ่ายที่ชนะเสมอเสมอเลยแต่ด้วยความที่ครั้งเนี่ยมันมีความฝันก็เลยแพ้ แล้วมันก็เลยออกแล้วมันก็เลยมาตบที่สอบนี้ อย่างเงี้ยเลยสัตว์ ขนลุกมากตื่นขึ้นมาสนุกขึ้นแบบทำไมมันถึงฝันอะไรอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นมาวะไอ้เหี้ยตอนแรกมันทำมาดีนะแบบ อยู่ในโรงสวยๆ ปรับทุกข์ให้กับชาวบ้านที่เป็นใครเขาไม่รู้ จากนั้นก็พบปะกับเพื่อนเก่าสหายเก่าที่แบบว่ากูไม่อยากเจอมึงไอ้สัตว์ แล้วก็ใครไปฉากทิ้งทองวิ่งไล่กันเป็นฉาก comedy แต่แล้วให้มีฉาก fight มีว่ากันนิดหน่อยแล้วถ้าจบด้วยเลิฟซีนเหี้ยอะไรเนี่ย